เป็นประเด็นฮือฮาวงการบันเทิงไม่น้อยครับ เมื่อพระเอกพอร์ช ศรัณย์ออกมายอมรับว่ามีลูกแล้ว ชื่อน้องโฮม เชอพัทอายุ เก้า เดือน ส่วนแม่ของลูกเป็นคนนอกวงการขออยู่เงียบๆอยากได้ความเป็นส่วนตัว ที่ผ่านมาเจ้าตัว เผยว่าไม่เคยปิด พาไปไหนมาไหนด้วยตลอด แค่ไม่รู้จะประกาศยังไง เพื่อนๆร่วมวงการก็รู้ใครถามก็บอกตลอดว่าลูกผม ล่าสุดคุณพอร์ชได้แชร์ภาพลูกชายสุดที่รัก พร้อมเปรียบเทียบกับตัวเองในวัยเด็ก เหล่า เอฟ ซี คอมเมนต์กันใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสำเนาถูกต้องฝาแฝดชัดๆ พิมพ์เดียวกันสำเนาถูกต้อง สำเนาถูกต้องเลย คล้ายกันมาก ตาก็หวานทั้งคู่ น้องน่ารักมากๆ หน้าเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ เปลี่ยนจาก เอฟ ซี พ่อมา เอฟ ซี ลูกกันเถอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลยนะลูกชายตัวน้อย ตรงปกมากๆค่ะน้อง พี่เลี้ยงออนไลน์มาแล้วค่ะ น้องหน้าคล้ายคุณพ่อมากเลยนะคะ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาพูดคุยกันเป็นกันใต้โพสต์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวใหม่ๆที่ไปตัวนี้กระผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ